อืม
เออ
คุณจุรินทร์บอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยซื้อเวลาดิจิตอลวอลเล็ตอืม
ครับ อ่าซื้อเวลา
ซื้อเวลา
พายเรือในอ่างอืมครับ
เอ่อพายเรือในอ่างซื้อเวลาคือทำไม่ได้หรอกอันนี้ทำไม่ได้จริงๆ
ลำวง
คุณสมศักดิ์เทพสุทินเชื่อว่าประชาชนเข้าใจที่แจกเงินหมื่นล่าช้าประชาชนเข้าใจไม่เข้าใจ
ครับ
ไม่เข้าใจ
ช้าดึงประเทศล่าช้า
อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าตอนที่คุณจะคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะต้องคิดแล้วว่าคุณต้องทำยังไงหนึ่งถึงสิบคุณถึงจะประกาศเป็นนโยบายอันเอกอุของคุณเลยนะ นโยบายที่คุณไม่ได้ประกาศคือพาพ่อกลับบ้าน แต่คุณทำเสร็จก่อน
อืม
อ่าแต่นโยบายที่คุณประกาศเป็นเอกเลยเนี่ยคือดิจิทัลวอลเล็ตแจกหมื่นบาทสิบหกปีทุกคนทั่วประเทศ คุณช้ามาก ซึ่งมันผิดวิสัยอ่ะของคนทำงานการเมืองและคนที่มาจากสายเศรษฐกิจน่ะมันผิดวิสัยของคนที่เป็นบิ๊กบอสของบริษัทยักษ์ใหญ่อ่ะ
ครับ
มันผิดวิสัยของผู้คนที่มันต้องคิดเนี่ยว่าถ้าเราจะทำดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทเราจะแจกประชาชนเนี่ย ด้วยเงินดิจิตอลเนี่ยและมีบล็อกเชนเนี่ยเราต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นพอเราเป็นรัฐบาลเรามั่นใจว่าเราแลนด์สไลด์แน่นอนเราเป็นรัฐบาลปุ๊บเราทำได้ทันทีคุณเศรษฐาพูดว่าเป็นปุ๊บทำได้ทันทีทำเป็นปุ๊บทำได้ทันทีพูดย้ำในกันไม่กู้สักบาทเดียวแล้วคุณเศรษฐาก็กู้ทุกบาทและเป็นปุ๊บยังทำไม่ได้เลยสักทียังพายเรือในอ่างยังวนอยู่ตรงนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกซื้อเวลาและโกหกประชาชน
ไม่กู้สักบาทเดียวอืม ครับ
คุณไม่ได้หรอกค่ะคุณไปเลือกเขาแล้ว ถึงที่บอกไงกว่าจะกาดูให้ดีๆคุณกาไปเนี่ยไปเจออะไรผีตนใหม่ ที่มันจะล้มเจ้าคุณกาไปไปเจออะไรไปเจออ้ายคนหลอกลวง อืมมันหลอกว่าใช้เงินหมื่นบาทจริงๆมันจะเอาพ่อมันกลับบ้านแล้วมันทำไม่ได้คุณกาไปคุณไปเจอใครคุณไปเจอพรรคการเมืองซึ่งมันเอาคนสีเทาขึ้นมาเป็นบริหารพรรคอ่ะเพื่อหวังว่าจะเสียบเข้าไปอ่ะแล้วจะได้อำนาจกลับมาในมือและเอาอำนาจไปหาเงินคุณกาไปคุณเจอใครคุณกาอย่างไรคุณได้อย่างนั้น แล้วคุณต้องรอสี่ปีที่ความทุกข์ระทมขมใจ อยากไปแต่ก็ไปไม่ได้สักทีแล้วทำยังไงทีนี้ ก็ซื้อหวยไปดิอาจจะมีเรื่องหวยมาเล่าให้ฟังจะมีเรื่องจะมีเรื่อง
อะไรเนี่ยอะไร